Step ก็คือ ให้เรามาทำการเคาะปลายตรงนี้ก่อน เคาะปลายตรงนี้ก่อนเอียงนะครับเอียงนะเคาะอย่างนี้ไม่ได้นะเอียงนะเอียงเคาะไม่ต้องเยอะให้ตรงนี้ แตกตรงปลายแตกพอ ตรงปลายเนี่ยไอ้ตรงนี้คุมไว้ก่อนก็ได้เนี่ยให้ตรงนี้แตก เพราะอะไร ถ้าไม่ทำหมดเพราะว่าถ้าเราเคาะหมดปุ๊บอาร์คไปสะเก็ดสแลกมันจะโดน ทับไปหาแนวเชื่อมเดิม นิดเดียว อันนี้คือเทคนิควิธีนะครับแค่นี้พอ เวลาต่อลวดเชื่อม เราไม่ใช่ว่าต่อจากปลายนี่นะไม่ใช่ ก็คือมา1 ใน 3ก็คืออยู่ตรงหัว อาร์คไปปุ๊บอยู่กับที่ก่อนนะครับอยู่กับที่ก่อนปุ๊บ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลื่อนมาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคนะดังนั้นถ้าเรามือใหม่ๆมือเรามันสั่นอยู่แล้วใช่ป่ะเราก็ไม่เป็นไรก็อยู่กับที่ก่อนมือเราสั่นไงน้ำละลายน้ำหลอมละลายมันก็จะได้พอดีแต่ของครัวก็คืออาร์คปุ๊บ มันต้องส่ายไง โอเคนะอ่ะดู บน1 ใน 3เอาไป เอาไปเคลื่อนซ้าย ขวา เลื่อนมาตามองค์ประกอบนะครับระยะห่าง ความเร็วสม่ำเสมอกัน มุม เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อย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  จนจบ หยุดกันที่ก่อน1 2 3หยุดกันที่แล้วก็ยก อันนี้คือ ถูกต้ององค์ประกอบ วิธี นะครับเราเวลาจบเราจะยกเลยไม่ได้ เราต้องหยุดก่อนหยุดอาร์คก็หยุดไว้ก่อน นะครับเพราะว่าให้ได้แนวเชื่อมมันสม่ำเสมอกัน นะครับร้อนแดง ส้มแล้วเป็นสีดำอย่างนี้เรามาทำการวิเคราะห์นี่มันจะสีลุงๆอย่างเงี้ย เราก็มาทำการวิเคราะห์ยิ่งแนวละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี นะอันนี้ก็คือสีลุ้งสีลุ้งไม่มีปัญหาอะไรเพราะเกิดการร้อนตัวเย็นตัวที่อุณหภูมิแตกต่างกัน นะครับก็ ให้หลอมละลายมีแนวอย่างเงี้ยที่ ละเอียดอย่างเงี้ยถือว่าโอเคถือว่าดีมาก โอเคนะครับดังนั้น ถามว่ายากบางคนก็บอกอาจารย์ยากถามว่าง่ายอาจารย์มันง่ายจังบางคนเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง บางคนอาทิตย์ บางคนเป็นเดือน บางคนเชื่อมยังไงก็ไม่เป็นอยู่ที่อะไรครับก็คืออยู่ที่จินตนาการเราอยู่ที่แนวคิดที่เราจะเอาไปใช้ กฎกติกาหรือระยะห่างความเร็วมุมตรงนี้ ถ้าเราทำได้เชื่อมได้มันโคตรง่ายเลยมันมีความสุขอะ แล้ว